เวลาที่เรา backup ไฟล์ภาพ ในแต่ละครั้งที่เราถ่ายงานมานะครับจำเป็นที่จะต้องจัดเรียงไฟล์ให้ดี มีการเขียนวันเดือนปีให้มีความชัดเจน เพื่อที่ง่ายต่อการค้นหาแล้วก็ลดความเสี่ยงในการที่จะเกิดความผิดพลาดในการ backup ได้นะครับ เช่น ไฟล์ภาพหายไฟล์ภาพซ้ำกันนู่นนี่นั่นนะครับ ไฟล์ภาพที่เราถ่ายมาในทุกๆงานเนี่ยมีความสำคัญมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นงานแต่งงานรับปริญญางานอีเวนต์หรืองานอะไรก็ตามแต่นะครับ เพราะงั้นการ backup ที่ดีก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายสะดวกแล้วก็ ไม่มีปัญหาตามมาทีหลังนะครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำวิธีการ backup งานแบบเป็นระบบ ซึ่งวันนี้ พี่จะ backup ให้ดูก็คือเป็นงาน wedding ที่พี่ถ่ายมานะครับ การ์ด3ใบมาจากกล้อง 3 ตัว เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีวิธี backup ยังไงให้ง่ายแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อันนี้เป็น SD card ก่อนนะ ขึ้นมาแล้วครับ เป็น SD card นะครับ จากกล้อง Nikon D750 นะครับ มีไฟล์อยู่ในนี้ประมาณ 913 ไฟล์นะครับผม อย่างแรกนะครับ ตั้งชื่อโฟลเดอร์ก่อนครับ ขึ้นต้นด้วยปี 2020 โอเคคลิกเข้าไปครับ แยกเป็นเดือนนะครับ เดือนนี้ เดือนนี้เดือนที่ 3 เนาะ มีนาคมนะครับ 2020 โอเคครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ ต่อไปเป็นวัน เราก็จะตั้งชื่อเป็นวันนะครับ อิงจากวันนี้นะ คือไฟล์ภาพที่ถ่ายไว้นานแล้ว แต่ว่า วันที่จะทำให้ดูนี่ก็คือเป็นวันนี้ ก็จะ create folder ตามนี้แล้วกันนะ เพื่อความเข้าใจของเรานะ โอเค อันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 9 เนาะ 9 2020 โอเคนะครับ พี่ก็จะได้ โฟลเดอร์นี้ เป็นชื่อ เป็นวันที่แล้วก็ ชื่องานนะครับผม แล้วเราก็มาดู อันนี้จะเป็นเฉพาะงานเช้านะ พี่จะทำให้ดูเฉพาะงานเช้านะครับผม โอเค เราก็มา ทำโฟลเดอร์กันเลย งานเช้า กดเข้าไปอีกครับ เมื่อกี้ ภาพมาจากกล้องไหนนะครับNikon D750 นะครับผม Ctrl A นะครับ แล้วก็ลากมันลงไปเลย พี่ไม่ได้ใช้โปรแกรมเสริมหรืออะไรนะครับ ใช้ตัวของ Windows ก็เพียงพอ ถ้าเราจัดการมันดีๆนะครับผมเช็คหน้าหลังดีๆนะครับ ก็จะเพียงพอไม่จำเป็นต้องไปลงโปรแกรมสำหรับ backup เพิ่มนู่นนี่นั่น ใช้ของ Windows ก็ ง่ายดีนะครับ โอเคครับ โฟลเดอร์แรกเสร็จไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาเช็คดูอีกนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะ ปิดมันไปแล้วก็เริ่ม backup การ์ดตัวที่2นะครับ มาดูชื่อไฟล์ชื่อแรกกันก่อน 4994 นะครับ ลองดูจาก นี่นะครับ จากการ์ดนะครับ 4994ไฟล์สุดท้ายคือ 5698 นะครับ เหมือนกันนะครับจำนวนภาพเท่ากัน นะครับ โอเค ถือว่า ผ่าน ไม่มีภาพใดหายไป โอเค แล้วก็ eject card ออกไปเลยครับ แล้วก็ เพิ่มการ์ดอีกตัวหนึ่ง โอเค คราวนี้ การ์ดตัวนี้ เป็นกล้อง Nikon D800 นะครับ โอเค แล้วก็มา create โฟลเดอร์ใหม่นะครับ Nikon D800 นะครับ โอ้800 รูปพอดีครับ โอเค แล้วก็ Copy มันไปวางได้เลยครับผม พี่ไม่แนะนำให้ใช้วิธีการคัดนะครับ ถ้าคัดเนี่ยเผื่อ ตัว card reader มีปัญหาหรือไฟดับหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย อาจจะทำให้ เกิดความเสียหายได้นะครับ แล้วมันก็จะหายไปเลยโดยที่เราไม่สามารถที่จะกู้คืนกลับมาได้นะ ถึงกู้คืนก็อาจจะไม่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็ใช้วิธีเป็นคำสั่ง Copy นะจะง่ายกว่านะ โอเค เรามาโหลดสักพักหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วนะครับ การ์ดตัวที่2 backup เรียบร้อย แล้วก็มาเช็คดูเหมือนเดิมครับ2308ตัวสุดท้าย3109โอเคชื่อเหมือนกัน จำนวนไฟล์เท่ากันนะครับหรือถ้าเราไม่แน่ใจเราก็เปิดดูรูปใหญ่ได้ครับ ว่ามันเป็นรูปเดียวกันหรือเปล่านะครับ เป็นรูปเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับเป็นภาพเดียวกันเลย เก็บไว้สุดท้าย เฮ้ยแล้วก็การ์ดตัวต่อไปกันเลยครับผม โอเคครับ การ์ดใบสุดท้าย backup เรียบร้อยนะครับคราวนี้เราก็มาเช็คเหมือนเดิมนะครับผม ครับ9129นะครับชื่อไฟล์เดียวกัน อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถเช็คได้ว่ามันเป็นไฟล์เดียวกัน ก็คือ เวลานะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถเช็คได้ เห็นไหมครับว่าเวลามันเท่ากันแล้วก็ไล่มาดูนะครับ ไล่มาเรื่อยๆ เมื่อกี้เริ่มที่ 6:49 นะครับ ไฟล์สุดท้ายก็คือ 10:42 เห็นไหมครับ ไฟล์ภาพเดียวกันเลย เรียบร้อยครับในการ backup งานของเรานะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ เช็ค อีกทีหนึ่งนะครับว่า การที่เราถ่ายมา กับการที่เรา backup เข้าไปนี่ ครบถ้วนไหม มาดูตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ การ์ด3ใบนะครับ3โฟลเดอร์นะ โอเคในโฟลเดอร์ที่เป็นโฟลเดอร์งานเช้านะครับผม โอเค มาดูนะครับ การที่เราจะต้อง ซอย เป็นปีเป็นเดือน แล้วก็เป็นวันเนี่ย เพื่อที่จะแยกให้มัน ง่ายต่อการดูของเราเองแล้วก็ในการตามหาไฟล์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าง เดือนนี้ เดือนมีนาเราก็กดเข้าไปดูได้ครับเห็นไหมครับสมมติว่ามีนานี้เรามี10งานอย่างเงี้ยครับ เราก็จะมา เรียงลำดับได้ว่า งานไหนก่อนหลังนะครับ โอเค ต่อไปนะครับก็คือ เรา อันนี้สำคัญที่สุดสำหรับช่างภาพไม่ว่าจะเป็น มือสมัครเล่น มือเก่ามืออาชีพหรืออะไร ระดับไหนก็แล้วแต่นะครับ สำคัญที่สุดคืองานที่ยังไม่ส่งนะครับจำเป็นที่จะต้อง backup อย่างน้อย 2 ที่นะครับ 2 ที่นะ อย่างที่พี่กำลังจะทำนะครับ ก็คือ 1 เรา backup ไปที่ internal hard disk ที่อยู่ในเครื่องไปก่อนแล้วนะครับเนี่ยครับ เห็นไหมครับ internal drive นะครับ อยู่ในนี้แล้วนะครับ แล้วพี่ก็จะ copy มันเข้าไป ใน external hard disk อีกลูกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือลูกนี้นะครับ แล้วก็ copy ไปได้เลยครับ เรียบร้อยครับ คราวนี้เราก็มีไฟล์ภาพอยู่ในฮาร์ดดิสก์ทั้ง2ลูกแล้วนะครับแล้วเราก็จะมาเช็ค ว่า ขนาดไฟล์เนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับผม นะครับ เท่ากันนะ จำไว้นะครับ อย่างน้อยๆ2 Copy นะครับ จะทำให้เราอุ่นใจมากขึ้น แล้วก็ ไม่ทำให้ ไฟล์ภาพที่สำคัญของลูกค้าเรา หายไปนะครับผม หรือใครมีฮาร์ดดิสก์เหลือเยอะก็อาจจะเป็น 3 ที่ก็ได้นะครับผม หรือใครที่ไม่ได้มีงานเยอะ แต่ว่านานๆถ่ายภาพทีนึง ถ้า วันต่อไปยังไม่ได้ ต้องไปถ่ายภาพที่ไหน หรือยังไม่ต้องใช้กล้องนะครับ ภาพที่อยู่ในการ์ดเนี่ย ก็อย่าเพิ่ง format หรือลบมันออกไปนะครับ เราเก็บไว้ก่อนได้ จนเราทำงานส่งลูกค้าเสร็จเรียบร้อย เรามี backup เรียบร้อย เราก็ค่อย format ก็ได้นะครับ ก็จะเป็น 3 backup นะครับผม อยู่ที่การ์ด1อยู่ที่ internal hard disk 1 แล้วก็ external hard disk อีก 1 นะครับผม น้องๆสามารถเอาวิธีการนี้ไปประยุกต์ใช้กับวิธีของตัวเองได้นะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการ backup อย่างน้อย 2 ที่ในงานที่เรายังไม่ได้ส่งนะครับผม โอเคครับ ลองไปทำตามกันดูนะครับผม สวัสดีครับ